สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนและให้ความรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในเรื่องแรงและความดันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แรงนะคะ แรงหมายถึงสิ่งที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพจากหยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ หรือเปลี่ยนจากเคลื่อนที่อยู่แล้วนะคะ เป็นหยุดนิ่งค่ะ อาจจะเร็วขึ้นช้าลงหรือว่าเปลี่ยนทิศทางนะคะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้วัตถุนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปทรงแล้วก็ขนาดได้ค่ะ ในการดำรงชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ เราจะต้องใช้แรงเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะ และลักษณะของแรงที่ใช้นะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นี่ค่ะ สังเกต3ภาพนี้นะคะ ภาพแรกนะคะจะเป็นการออกแรงยกวัตถุค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะจะเป็นการออกแรงผลักวัตถุค่ะ แล้วก็ภาพสุดท้ายข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นการออกแรงลากวัตถุค่ะ สังเกตนะคะว่า3รูปนี้นะคะจะต้องใช้แรงในการยกในการผลักหรือว่าในการลากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นก็คือในทางวิทยาศาสตร์นะคะ มักจะใช้เส้นแล้วก็ลูกศรแทนขนาดและทิศทางของแรงค่ะสังเกตรูปนี้นะคะ จากรูปนะคะ เส้นและลูกศรแทนแรงนะคะ แสดงว่าแรงขอมีมากกว่าแรงกอ เพราะเส้นลูกศรแทนแรงขอนะคะ มีความยาวมากกว่าเส้นลูกศรแทนแรงกอ โดยทั้งแรงกอและก็แรงขอนะคะ มีทิศทางไปทางเดียวกันคือทางขวามือค่ะ แล้วก็แตกต่างจากแรงคอนะคะ ที่มีทิศทางไปทางซ้ายมือค่ะ แรงนะคะสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆเลยค่ะ1นะคะก็คือแรงที่ได้จากธรรมชาติค่ะ แรงที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ก็จะมีทั้งสิ่งที่ไม่มีชีวิตแล้วก็สิ่งที่มีชีวิตค่ะ แรงที่ได้จากสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็อย่างเช่น แรงลม แรงน้ำ แรงแม่เหล็ก แล้วก็แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แล้วก็แรงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะคือแรงที่คนนะคะปั่นจักรยาน แรงที่เราใช้ยกของสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนประเภทที่2นะคะ ก็คือแรงที่ได้จากเครื่องจักรค่ะ หรือเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่น แรงที่เกิดจากการทำงานของมอเตอร์พัดลม แรงที่เกิดจากการทำงานของเครื่องยนต์ในประเภทต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยนะคะ นี่จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่เกี่ยวกับแรงนะคะ เดี๋ยวเราจะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกแล้วก็ไปศึกษาดูกันได้เพิ่มเติมนะคะ มาดูต่อไปกันค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแรงลัพธ์ค่ะ แรงลัพธ์ก็คือเมื่อวัตถุถูกแรงกระทำพร้อมๆกันมากกว่า1แรงขึ้นไปนะคะ ผลของแรงกระทำทั้งหมดจะส่งผลเสมือนเกิดจากแรงแรงเดียว ซึ่งเป็นผลจากการรวมตัวของแรงทุกแรง เราเรียกแรงที่เกิดจากการรวมแรงหลายๆแรงนี้ว่าแรงลัพธ์ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุนะคะทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ จะไม่เป็นศูนย์ค่ะ แต่ถ้าแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้นไม่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงนะคะ สภาพการเคลื่อนที่ แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีค่าเป็นศูนย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ให้ทุกคนสังเกตทั้ง3ภาพนี้ก่อนนะคะ ค่ะ เรามาสังเกตที่ภาพแรกนะคะ ภาพแรกนะคะ หากมี2แรงผลักวัตถุไปตามพื้นราบในทิศทางเดียวกันนะคะ แรงทั้ง2แรงจะรวมเข้าด้วยกันเป็นแรงลัพธ์ที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ค่ะ ดังรูปนี้เลยค่ะ รูปแรก นี่ค่ะ รูปแรกนะคะ แรงลัพธ์นะคะ ก็จะเท่ากับแรง1บวกกับแรง2ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปที่2กันเลยนะคะ สังเกตรูปนี้ค่ะ รูปนี้นะคะ หากแรง2แรงผลักวัตถุไปตามพื้นราบในทิศทางตรงข้ามกันนะคะ หากแรงด้านใดมีมากกว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของแรงนั้นนะคะ ก็คือแรงไหนมากกว่าวัตถุก็จะไปตามแรงนั้นค่ะ เห็นภาพที่2ไหมคะ แรงลัพธ์นะคะ เท่ากับแรง1ลบแรง2ค่ะ จากภาพนะคะ แรงลัพธ์ก็จะเท่ากับ50ลบ80 ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ30 นิวตันนะคะ เรามาดูรูปที่3กันค่ะ รูปที่3นะคะ หากมีแรง2แรงผลักวัตถุไปตามพื้นราบทิศทางตรงกันข้ามนะคะ แรงทั้ง2แรงจะมีขนาดเท่ากัน วัตถุก็จะไม่เคลื่อนที่ค่ะ นี่ค่ะ สังเกตรูปนี้นะคะ แรงลัพธ์นะคะ จะเท่ากับแรง1ลบแรง2ค่ะ แรงลัพธ์ก็50แรงที่2ก็50นะคะ ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ0ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นประโยชน์ของแรงลัพธ์นะคะ ประโยชน์ของแรงลัพธ์ก็คือในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีการนำแรงลัพธ์มาใช้ประโยชน์มากมายค่ะ ตัวอย่างเช่นการสร้างสะพานแขวน การปั่นจักรยาน หรือว่าการใช้สุนัข หลายๆตัวนะคะ ลากแล้วก็เลื่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับแรงลัพธ์แล้วก็ประโยชน์ของแรงลัพธ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปศึกษาแล้วก็สามารถดูได้นะคะ ดูต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นแรงเสียดทานนะคะ แรงเสียดทานหมายถึงแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ2ชิ้นที่สัมผัสกัน ซึ่งแรงนี้นะคะ เป็นแรงที่ผิววัตถุผิวหนึ่งต้านทานการเคลื่อนที่ของผิววัตถุอีกผิวหนึ่ง ส่งผลทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดนิ่งในที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะ ธรรมชาติของแรงเสียดทานค่ะ แรงเสียดทานจะกระทำในทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ ถ้าไม่มีแรงเสียดทานวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราคงตัวตลอดการเคลื่อนที่ แต่เมื่อมีแรงเสียดทานวัตถุจะเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆ จนหยุดนิ่งในที่สุดค่ะ ขนาดของแรงเสียดทานนะคะ จะมากหรือน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของผิวสัมผัส และน้ำหนักของวัตถุที่กดลงบน อีกพื้นผิวเป็นหลักนะคะ หากน้ำหนักของวัตถุมาก แรงที่กดลงบนพื้นผิว อีกพื้นผิวหนึ่งก็จะมาก แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นก็จะมีมาก อีกครั้งหากวัตถุต้องเคลื่อนที่บนพื้นผิวขรุขระมากนะคะ ก็จะมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นมากกว่าตอนเคลื่อนที่อยู่บนพื้นผิวที่ขรุขระน้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะคะ ก็คือ 1. น้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น ถ้าน้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุมาก จะเกิดแรงเสียดทานมาก แต่ถ้าน้ำหนักหรือว่าแรงกดดันของวัตถุน้อยนะคะ จะเกิดแรงเสียดทานน้อยค่ะ 2 นะคะ ก็คือลักษณะของพื้นผิวสัมผัสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สังเกตทั้งสองกรอบนี้นะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นผิวเรียบนะคะอันนี้จะเป็นผิวขรุขระนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าพื้นผิวเรียบนะคะ ก็อย่างเช่น กระเบื้องกระจกพลาสติกนะคะ เป็นต้น จะเกิดแรงเสียดทานน้อยค่ะ เนื่องจากพื้นผิวจะเรียบ แล้วก็มีการเสียดสีระหว่างกันน้อยนะคะ ต่อไปเราลองมาดูพื้นผิวขรุขระนะคะ พื้นผิวขรุขระนะคะ ก็อย่างเช่น พื้นทราย พื้นหญ้า พื้นหินกรวดนะคะ จะเกิดแรงเสียดทานมากค่ะ เนื่องจากพื้นผิวขรุขระนะคะ มีการเสียดสีนะคะ ระหว่างกันมาก จึงมีแรงเสียดทานนะคะ ที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะคะ อันนี้เป็นประโยชน์ของแรงเสียดทานนะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากแรงเสียดทานในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้มากมายค่ะ เช่น 1 ทำให้วัตถุหยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่ เช่น ช่วยรถยนต์ที่กำลังเคลื่อนที่ยางรถที่มีดอกยางนะคะ ช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีค่ะ 2 การสร้างพื้นถนนต้องทำให้พื้นรถนะคะ เกิดแรงเสียดทานพอสมควร รถจึงจะเคลื่อนที่บนถนนโดยที่ล้อรถไม่หมุนอยู่กับที่ได้ค่ะ 3 นะคะ ช่วยในการหยิบจับสิ่งของโดยไม่ลื่นไหลไปมา แล้วก็ 4 นะคะ ช่วยในการเดินไม่ให้ลื่นไหลค่ะ เห็นรูปนี้ไหมคะ จะเป็นรองเท้านะคะ รองเท้านี้นะคะ จะเป็นรองเท้ากีฬาที่มีปุ่มยาง ที่พื้นรองเท้านะคะทำให้ยึดเกาะได้ดีค่ะ รูปนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นจักรยานนะคะ จักรยานจะมีเบรกเพื่อลดความเร็วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรงเสียดทานนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นแรงลอยตัวนะคะ แรงลอยตัวก็คือแรงพยุงของเหลว แล้วก็แก๊สที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ที่อยู่ในของเหลวค่ะ และแก๊สนั้นนะคะทำให้วัตถุลอยอยู่ได้ ในชีวิตประจำวันเราจะพบว่าวัตถุบางชนิดลอยอยู่ในน้ำได้ เพราะแรงลอยตัวที่กระทำต่อวัตถุนั้นนะคะ มีค่าเพียงพอที่จะต้านน้ำหนักของวัตถุที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้ค่ะ แต่สำหรับวัตถุบางชนิดนะคะ ที่จมลงบนน้ำนะคะ แสดงว่าแรงลอยตัวที่กระทำต่อวัตถุนั้นมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักของวัตถุค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็คือสรุปได้ก็คือแรงลอยตัวนะคะ จะช่วยพยุงไม่ให้วัตถุนะคะ จมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการลอยตัวแล้วก็การจมของวัตถุนะคะ ค่ะ 1นะคะ ความหนาแน่นของวัตถุ วัตถุแต่ละชนิดนะคะ จะมีความหนาแน่นไม่เท่ากันค่ะ อันนี้นะคะเรามาสังเกต 3 รูปนี้นะคะ เรามาดูรูปแรกกันก่อนนะคะ วัตถุลอยในของเหลวค่ะ ถ้าวัตถุมีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลวนะคะ วัตถุจะลอยในของเหลวค่ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้นะคะ จะเป็นวัตถุลอยปริ่มในของเหลวค่ะ ก็คือถ้าวัตถุมีความหนาแน่นเท่ากันกับของเหลวนะคะ วัตถุจะลอยปริ่มในของเหลวค่ะ ค่ะเรามาดูรูปนี้นะคะ วัตถุจมในของเหลวนะคะ ถ้าวัตถุมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลว วัตถุจะจมอยู่ในของเหลวค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นความหนาแน่นของของเหลวค่ะ ของเหลวที่มีความหนาแน่นมากนะคะ จะมีแรงลอยตัวมาก ทำให้พยุงวัตถุให้ลอยขึ้นได้มากกว่าของเหลวที่มีความหนาแน่นน้อยนะคะ เช่นน้ำเกลือมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเปล่า เมื่อนำไข่ไก่ไปใส่ในน้ำเกลือ เปรียบเทียบกับน้ำเปล่า ไข่ไก่ลอยในน้ำเกลือ แต่ว่าจะจมลงในน้ำเปล่าค่ะ ค่ะ ลองดูตามรูปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแรงลอยตัวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นความดันของเหลวค่ะ ความดันของเหลวนะคะ มีลักษณะคล้ายกับความดันอากาศค่ะ คือเกิดจากน้ำหนักของของเหลวที่มีอยู่เหนือตำแหน่งนั้นๆนะคะ กดทับลงมา ยิ่งในระดับที่ลึกมากขึ้น ของเหลวที่อยู่เหนือตำแหน่งนั้นนะคะ ก็จะมีมากขึ้น ทำให้น้ำหนักของของเหลวมีมากขึ้นค่ะ ค่ะ มาดูต่อไปกันนะคะ อันนี้นะคะก็คือปัจจัยที่มีผลต่อความดันของเหลวค่ะ ความลึกของของเหลวนะคะ สังเกตภาพแรกนะคะ ก็คือของเหลวนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในภาชนะรูปร่างใดก็ตาม ถ้าที่ระดับความลึกเดียวกัน ความดันของของเหลวก็จะเท่ากันค่ะ ส่วนรูปนี้นะคะ ถ้าระดับของความลึกต่างกัน ของเหลวที่อยู่ระดับลึกกว่าจะมีความดันมากกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ ความหนาแน่นของของเหลว ต่างชนิดกันนะคะ จะมีความดันต่างกัน โดยของเหลวที่มีความหนาแน่นมาก จะมีความดันสูงกว่าของเหลวที่มีความหนาแน่นน้อยค่ะ เราลองมาดูประโยชน์ของความดันของของเหลวกันนะคะ ก็คือเรานำความรู้เกี่ยวกับความดันของของเหลวไปใช้ประโยชน์ เช่น การสร้างเขื่อนต้องสร้างให้ฐานเขื่อนนะคะ มีความกว้างมากกว่าสันเขื่อน เพราะแรงดันของน้ำบริเวณฐานเขื่อนมากกว่าแรงดันของน้ำบริเวณสันเขื่อนค่ะ สังเกตรูปนี้เลยนะคะ สังเกตจากรูปนี้นะคะ เขื่อนต้องสร้างให้ฐานเขื่อนกว้างกว่าสันเขื่อนค่ะ เห็นไหมคะ รูปนี้รูปข้างๆนี้เลย นะคะ เรามาดูต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับความดันของเหลวนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถไปศึกษาได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคือความดันอากาศนะคะ ความดันอากาศก็คืออากาศเป็นสิ่งที่มีตัวตนมีน้ำหนักต้องการที่อยู่แล้วก็สัมผัสได้ น้ำหนักของอากาศมีแรงกดหรือว่าแรงดันค่ะ อนุภาคของอากาศเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระและตลอดเวลาในทุกทิศทาง โดยจะเคลื่อนที่ชนกันเองและชนกับวัตถุต่างๆที่ล้อมรอบ ทำให้เกิดแรงดันรอบทิศทางค่ะ เรียกว่าแรงดันอากาศค่ะ เรามาดูกรอบสีชมพูนี้นะคะ แรงดันอากาศหมายถึงแรงที่อากาศกดลงบนพื้นบนผิวของวัตถุในทุกทิศทาง แล้วก็ความดันอากาศนะคะ หมายถึงแรงที่อากาศกระทำต่อ1หน่วยพื้นที่ที่รองรับแรงดันค่ะ เรามาดูต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะคือปัจจัยที่มีผลต่อความดันอากาศค่ะ เรามาดูกรอบสีชมพูนี้นะคะ ก็คือขนาดของแรงที่กระทำก็คือน้ำหนักของวัตถุนะคะ เรามาสังเกตรูปนี้นะคะ รูปแรกก็คือถ้าแรงกดดันทับน้อย ความดันก็จะน้อยค่ะ ส่วนรูปนี้นะคะ ถ้าแรงกดดันทับมาก ความดันก็จะมากค่ะ เรามาดูอันนี้นะคะ กรอบสีฟ้านะคะ พื้นที่ที่ถูกแรงกระทำ พื้นที่ที่ถูกกดทับด้วยวัตถุค่ะ รูปแรกนะคะอันนี้นะคะ จะคือถ้าพื้นที่น้อยความดันก็จะมาก แต่รูปนี้ถ้าพื้นที่มากความดันก็จะน้อยค่ะ มาดูต่อไปนะคะ ประโยชน์ของความดันอากาศนะคะ ก็คือ 1. การดูดน้ำออกจากขวดโดยใช้หลอดดูด 2. การดูดของเหลวเข้าหลอดหยดหรือเข็มฉีดยา 3. การเจาะกระป๋องนมต้องเจาะ2รูเพื่อให้อากาศในกระป๋องนมมีความดันอากาศเท่ากับความดันภายนอกกระป๋องนมทำให้สามารถเทนมออกจากกระป๋องนมได้ 4. นะคะ การถ่ายของเหลวโดยสายยางจากภาชนะหนึ่งไปยังอีกภาชนะหนึ่งที่อยู่ต่างระดับกันเรียกว่าการลักน้ำค่ะ 5 นะคะ การใช้แป้นยางดูดติดกับกระจกเพื่อยึด สิ่งของให้ติดกับกระจกนะคะ เนื่องจากความดันอากาศภายนอกมากกว่าความดันอากาศภายใน แป้นยางจึงกดหัวแป้นยางให้ถูกติดกับกระจกค่ะ เรามาสังเกต2รูปข้างๆนี้นะคะ นี่ค่ะเราสังเกต2รูปนี้นะคะ รูปข้างบนนะคะจะเป็นการดูดของเหลวเข้าหลอดหยดค่ะ ส่วนรูปข้างล่างนะคะ จะเป็นการดูดน้ำออกจากแก้วค่ะ ที่เด็กคนนี้กำลังดื่มน้ำนะคะ เรามาดูต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปความดันอากาศเหมือนกันค่ะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวดูต่อไปเลยนะคะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมีให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบฝึกหัดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำ แบบฝึกหัด ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อเสริมความรู้ที่เราได้กันมาเมื่อกี้นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ